เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast 2 กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 13 กันแล้ว ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปครับผมลุยกันต่อ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วนี่ เราอุตส่าห์ไปถึงเหมืองร้างได้นะครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามา สู่โหมดของโรงเรียนอีกแล้ว โอเคเราถึงไหนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ในห้องสมุดเนาะโอเคครับไป เรามาตามหาเจสสิก้าอีกแล้ว เบื่อที่สุดก็คือในโรงเรียนนี่แหละ ฮัลโหล อะไรอ่ะไม่มีอะไร โอเคครับป่ะ เฮ้ย นี่ไง หันไปฉายเฮ้ย จะเอาซะแล้ว เอาซะแล้วเอาซะแล้ว มาถึงก็จะเอาซะแล้ว ฮัลโหล ใจเย็นลูกพี่ ไปเราออกจากห้องสมุดดีกว่า เอาล็อก เวรกรรม นี่แบบประตูทางนี้เนาะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะใจเย็นนะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดิใจเย็นดิ เดี๋ยวเพิ่งหายใจแรง โอ้ยเต็ม ทางนี้ไปไม่ได้ เนี่ยประตู exit อยู่นู่นน่ะ โอ้ยอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องโสต ใครยังทันห้องโสตทัศนศึกษากันบ้างเนี่ย เดี๋ยว บรรยากาศมันเริ่มหลอนขึ้นทุกเรื่อยๆอ่ะ นี่ หาเจสสิก้า อะไรฉันกำลังมองเธออยู่ ไหนไหนไหน เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โผล่มาอย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเล่นโผล่มา แม่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคอมมีเครื่องนึง ฉันก็เห็นคุณ ยังไงต่อนะเนี่ย หายใจก็แรงแรง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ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  ยังไงต่อครับเนี่ย เราไปทางนี้ดีกว่าตะกี้ประตูมันยังไม่เปิดเลยนี่นา โอ้โหคอม error กันใหญ่เลย ไปครับไปครับ ออกได้ไหมเนี่ย เอาเหมือนมีของเลยตรงนี้ แวบแวบ เอาล็อก โอเคปะ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเอ้ย ชอบตกใจกับไอ้กล้องสั่นๆเนี่ย เอาเปิดไม่ได้ เวละเวละ
Now the light has gone away.
เฮ้ย
See
เสียงมาทางนี้
begging
เฮ้ย
watching
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
watch her Savior,
โอ้โหเดินมามิ
all that I've done wrong today.
รอยเลือดเต็มเลยอะ
Gentle, gentle,
ไปไหน
like
เจสสิก้าไปไหนโอ้โห
let me know you do to me.
ฮัลโหล เดินไปห้องน้ำมั้ง ไม่อยากจะลงไปข้างล่างเลยอะ เกลียดที่สุดเลยบ่อน้ำเนี่ย โอเคเราตามไปแล้วกัน วิ่งครับวิ่ง ฮัลโหล ยังไงทางออก เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น เฮ้ยอะไรอะ โอเคเป็นปริศนา ไงทางออก ออกไม่ได้ครับ ประตูนี้เปิดไปให้เราเลยโดยเฉพาะเลยเนี่ย ฮัลโหลนี่ไงนี่ไง มายืนรออยู่ตรงนี้เลย ฮัลโหลฮัลโหล เอาเปิดสิครับ เปิดสิครับ ทำไมเปิดไม่ได้โอเคเปิดได้ เดี๋ยวที่ตะกี้ จะลงไปข้างล่างลงไปได้เลย เอาไม่ยอมเปิดให้เราแล้วเวรกรรม มันบักเอาล็อกซะงั้น เวรกรรม แค่ลองเปิดดูเฉยๆเนี่ย ฮัลโหล อันนี้มันกลับมาทางเดิมเลยอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราอ้อมใหม่ๆนะ เราต้องลงไปข้างล่าง โอ้โหเสียเวลาเลย เอาวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าอย่าเพิ่งเหนื่อย ฮัลโหล เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวนะทำไมประตูมันเปิดยากงี้ <laughs> เฮ้ย โอเค เป็นบ้าอะไรเดี๋ยวประตูเปิดยากเย็น ไงทางออก ห้องน้ำ ล็อก โอเคดีเราอย่าไปเข้ามันเลยห้องน้ำ เดี๋ยว เฮ้ย ไปหนี โอเคหนี หมาเปล่า โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ นะนี่นะ เอาล็อก โอเคเดี๋ยวเราอ้อมใหม่ๆ ไอ้ตัวนั้นมันดัก ทางออกอยู่ว่า ทำไงดีครับ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โหมาโผล่เอ้ยตัวอะไร มาโผล่ไหนครับเนี่ย โอ้โห มาสู่โลกปัจจุบันแล้วเนาะโอเคปะ ไอ้ตะกี้ตัวอะไรมันวิ่งผ่านไปเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว ดูมันเอาคนมาเสียบประจานเลยนะ เห็นนะตะกี้คนมันวิ่งมาทางนี้นะ ไปไม่ได้นะครับ เฮ้ยนี่ไงซอกนี้ เฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันวิ่งวนอยู่แถวเนี้ยน่ากลัวจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้องอะไรครับเนี่ยที่ซ่อนเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เหมือนจะมัน เดินอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนี่ไงจดหมายจดหมาย แมงวันตอมเต็มเลย โอ้โหคำสอนบทที่12โอเคครับมันเยอะไปนะไม่อ่าน นะเดี๋ยวนะ ฮัลโหล เศษแก้ว นี่ไงประตู เอาล็อก เดี๋ยวนะหาทางก่อนนะครับ นี่ไงซอกนี้ซอกนี้ เดี๋ยวนะ โอเคมุดได้มุดได้ เฮ้ย save เลยเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนีก่อนหนีก่อนเนี่ย แอบก่อนครับแอบก่อนโอเค ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไงมันพังประตูตะกี้มานะครับผม ไม่อยากจะโผล่หัวออกไปเลยอ่ะ เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนี่ไง ฮัลโหล ไปยังอ่ะ เดี๋ยวลองไปก่อนลองไปก่อน เกมไปแล้วเนาะ โอ้ยแต่มันมี2ตัว โอเคครับไป ไปวิ่ง เวละ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวมาแล้วไปครับไป โอ้ย โอ้ย มาอย่างเร็ววะ เดี๋ยวโดด ไปตามแสงไปตามแสง โอ้ย โอ้ยคอคนศพ ไปครับไปแบตก็จะหมดเวละ อึ๊บ โอ้ยขาติด โอ้ยมันตามมาด้วย เดี๋ยวนี่ โอ้ยมันตามแล้วเร็วเร็วเร็วที่เร็ว เฮ้ยเฮ้ยกระโดด เฮ้ย เอา โอ้โหมาโผล่ที่โรงเรียน โอ้ยหนีไม่พ้นโรงเรียนเลยนะเนี่ย โอเคครับไปต่อ ทางนี้ปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนั้นมันมาอยู่เลยอ่ะ ไปดีวะไปก่อนรีบ นี่ไงนั่นหน้าต่างนี้ยังเปิดอยู่โอเค โอเคครับ วิ่งเหนื่อยเลยนะเนี่ยเกมนี้ แบตก็จะหมดตะเกียวิ่ง โอเคขอรีโหลดก่อน ฮัลโหล เฮ้ยล็อก โอ้โห เห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหผูกคอตายเต็มเลยอ่ะ โอ้โหถ่ายเก็บไว้เลย <laughs> ตายแล้ว โอ้ยผูกคอตายเพียบเลยอ่ะ โอเคครับไป ศพใครต่อศพใครเนี่ย ตอนนี้เราต้องการถ่านมากเลยเนี่ย ขอถ่านหน่อยเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห โอ้ยมือเพียบเลยอ่ะ มีรอยเท้ามาด้วย เดี๋ยวขอ ล็อก ไม่อยากจะเดินต่อเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหถ่านนี่หมด โอเคขอบคุณครับ ฮัลโหล อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยไอตัวนั้น เอาอย่างไงดีครับมันอยู่มันดัก อยู่หน้าเลยอ่ะ ทีวีขาวดำก็มา เสียงมันเจ็บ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 อยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนี่ ตกใจเงาเนี่ย โอ้ย เงาผีก็มา ไม่อยากจะเปิดไปเลย ฮัลโหล อย่าสั่นสิอย่าสั่น เดี๋ยวเอาล็อก อันนี้อะไรเนี่ย ใจเย็นดีครับ เอ้าแต่กี้ทางมันไม่ยาวกันขนาดนี้เนี่ย โอ้โหแล้วให้เรามาหาทางเวียนละ จะหลงไหมเนี่ย โอ้โหไม่ชอบภาพสั่นเลยอะ อุ้ยมาด้วยมาด้วยหลบก่อนหลบก่อนเลย เดี๋ยวเฮ้ย เวรแล้ว มาเปล่ามาเปล่า อ๋อไม่ใช่ทางนี้ เนี่ยเห็นแสงไฟไหมเราต้องไปตามแสงไฟแน่เลย โอ้แล้วตะกี้เราวิ่งมาก็ ไปครับไปวิ่ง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  เอ้า โอเคมุดก็มุด โอ้โหเหนื่อยอะเนี่ย เฮ้ยประตูมันอยู่ตรงเนี้ย เซฟเลย จะง่ายอะไรขนาดนี้ เฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า แสงไฟอยู่นี่ ไปครับไป เร็ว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  เฮ้ย เวรแล้วเวรแล้ว หนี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  หนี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 ตามมาทันมันเนี่ยช้าอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมาโผล่ ไงนะ ไปประตู เฮ้ยล็อกอะ นี่ไงมันติดไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้มันปีนได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคครับ ไป ลุย เฮ้ยทำไมดนตรีมาล่ะ นะ เสียงมันเดินให้กันให้ขวักไขว่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาปะเนี่ยมันไล่มันปะเนี่ย ไปแบบรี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 บ เสียงมันอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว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  มีจดหมายจดหมาย โอเคไม่มีเวลาอ่านแล้ว วิทานโอเค ไปครับไปครับเฮ้ย เฮ้ยประตูเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเซฟเราด้วย โอเค โอเค เฮ้ยนี่ไงช่อง ดึงออกมาดึงออกมาเร็ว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  เร็วเข้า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  อึ๊บ เอาละเอาละ เอาละมาแล้ว วิ่งดิรออะไร วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าเร็ว อุ้ย ไหนนะ โอเคมันไล่มาป่ะเนี่ย ไปครับไปดีกว่าไปดีกว่า อย่ารอมันเลย ไปครับไปครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง รู้สึกเสียงมันจะเงียบไปแล้วนะ วิ่งข้างล่างมีของด้วย ไม่อยากจะตกลงไปเลยอะ ไปดีกว่าครับไปดีกว่า เฮ้ยลื่น โอ้โห เอา เจสสิก้า เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว นะปิดก่อนปิดก่อน มันไล่มันเนี่ย หมาด้วยเวรกรรมแล้ว อุ้ยวิ่งมาด้วย เวรแล้วเวรแล้วเวรแล้ว อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวห้องน้ำ ปิดก่อน โอเคโอเคหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน ปิดอุ้ยมันเปิดเข้ามาด้วย
Careful little eyes, what you see. Oh, be careful little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love.
เฮ้ย
So be careful, little eyes, what you see.
เฮ้ย
Oh, be careful, little hands, what you do.
เห็นเปล่า มันเห็นเปล่านะ
Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in
อุ้ย เวน วิ่งสวนเลย วิ่งสวนเลย <laughs> มาเปล่า อุ้ย โอ้โหตื่นเต้นน่าดูเลยครับ ไปดีกว่า ไปดีกว่าครับไปดีกว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีละ มันตามมาหรือเปล่าวะ นี่ไงนี่ไงทางออก อุ้ย ใครมาผูกคอตายตรงนี้กันเนี่ย อุ้ยเสียงวังเวงเหลือ เกิน
You're not evil, Blake.
อุ้ย
Just confused. You don't have to hide.
อุ้ยอุ้ยตกใจหมด
Let me help you.
I remember being a young man.
ไป หลอนนะอย่างหลอนนะ
You've always been so nervous.
เฮ้ย
You don't have to be.
เฮ้ยนี่อะไร โอเคเก็บ ถ่านก็จะหมด ต้องใช้อย่างประหยัดหน่อยครับ เอาล็อก เฮ้ย นี่ไงมันเปิดอยู่ตรงเนี้ย ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ ประตูล็อกสงสัย ต้องกลับทางเดิม เฮ้ยนี่ไงมาได้โอ้โห โอเค เฮ้ยโอ้โหกลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย